ไอ้เหี้ยโดนกูหักฟรีอะ
ศึก1-1ระหว่าง ZM กับผู้เล่นครับ
<laughs> หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ <laughs> แล้วโดนกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
นี่ไงเฮีย
เสื้อแอดมินแค่นี้เหรอแอดมินอะฮะ
มึงก็โดนกูไง
แอดมินมีดีแค่นี้เหรอแอดมินอะแอดมินเพจอะ
ฮิวโก้แม่งรู้เยอะนะเว้ยเฮียตัวดูดบางพีเฮียอะไร
นี่ไงนี่ไง แล้วกู
ไอ้อ้วนโดนเว้ย
เฮ้ย
ไอ้อ้วนโดนเว้ย
แรงไปไหมไอ้เหี้ยซัมเมอร์
ไอ้อ้วนโดนเว้ย
ZM ซัมเมอร์ใส่ของมานะครับทุกคนดูนะไอ้เหี้ยเหลี่ยมกูนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตัวกูขาวบอกกูใส่ของไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์นมนม
เหี้ย
ไอ้เหี้ยถอดแคสแล้ว
หมูหลบหลบหลบ
ถอดแคสแล้วใส่นม
นี่ไงเหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วใส่ของมาครับทุกคนไอ้เหี้ย ZM Summer นะครับจำไว้นะครับแอดมินกลุ่มนะครับ Zone4 Extreme นะขายของนะไอ้เหี้ยใส่ของมาเล่นกับผมนะ
นี่ไง
ทุกคนดูครับเอาก็ดูเอาไว้แล้วกันอะก็ดูเอาไว้แล้วกันอะ ก็รู้ๆกันก็รู้ๆกันก็รู้ๆกันทุกคนดูเอานะ ดูนะเหลี่ยมใส่กูนะแล้วก็เอาตัวดูดมาห้อยไว้นะครับ
มึงสู้ไม่ได้มึงก็บอกไม่ได้
ตัวดูเหี้ยเลยไอ้สัตว์
ตัวดูดตัวดูด
เอาไอ้นิวตัวดูดมาห้อยไว้ในห้องนะครับทุกคน ไอ้เหี้ย ล่าสุดขี้มูกย้อยน้ำลายย้อยแล้วนะไอ้นิวอ่ะ
<laughs> หลบหลบหมูหลบหลบ
แล้วกูหักไงแล้วกูหักตายโดนกูโดนกูเหี้ย ZM ควยอะไรกระจอกชิบหายโดนกูไง
นี่ไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอยดิเหี้ย
ศึกสายเลือดครับฮิวโก้ปะทะซัมเมอร์ครับด่ากันมานานครับ
แล้วกูวัดไงอ่ะไอ้เหี้ย
มึงทำอะไร มึงทำอะไร
อะไรมึงโดดกบทำไมมึงโดดกบทำไมเฮ้ย มึงโดดกบทำไมเฮ้ย แล้วกูงัดไง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
กูงัดไงกูงัดไง
ทำอะไรอ่ะ
บวก4พอน้องกูดุโอ้ยกูโขกให้ด้วยนี่กูโขกให้ด้วยแล้วกูจับเอ้า
จับดิแป๊บนึงขายของอยู่
โดนกูไงไอ้เหี้ย
วันเนี้ย
นี่โดนไง
ไอ้เฮียไต่กูอีก
นี่ จริงๆมึงฆ่ากูได้แค่ตัวเดียวนะที่เหลือกูขายของอยู่ไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่นะ
ทำอะไรมึงทำอะไร
โดนกูไป3ตัวครับคิดดู
มึงทำอะไร
ระดับ ZM ยังโดนกูคิวไป3ตัวในห้องเขียว
กู
ทุกคนก็ดูเอา
เอาจริงแล้วนะมากูเอาจริงละ
ไม่ไหวกับกูนะ
หลบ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 
เฮ้ยไอหมูเค็มออกดีไอหมูเค็มออกดี เฮ้ยคุยกูโดนอะไรเนี่ย
มึงโดนตัดล่างไง ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
แล้วกู W ไง
<laughs> โดนโดนเอาดิ
มึงมาดิไอ้เหี้ย
กู W ไง
มึงก็มาดิ ไหวไหมเนี่ยยูโก้
เฮ้ยซัมเมอร์อย่าเหลี่ยมดิวะ เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะคีย์บอร์ดเป็นไรอ่ะ แม่เหลี่ยมกูละไอ้สัตว์ แล้วโดนกูไงนี่เอาจริงแล้วนะครับทุกคน
จริงวะ
ดีแล้วกูพาเวียนเทียน3รอบแล้วกูพาเวียนเทียน3รอบแล้วกูยก
หมูโลบหมูโลบ
นี่ไง
โอ้ยเฮียเอ้ย โวยเอ้ยเฮีย
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอยดี
เกมค้างไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูค้างอ่ะเฮียโอ้
แล้วกูชก
ค้าง
เออหวาน
โหเฮียกู
เหมือนกัน
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ค้างแล้วแม่ง
ค้างเหมือนกัน
เฮียกูค้างแล้วแม่งใส่ใหญ่เลย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบซัมเมอร์
เริ่มไปเริ่มไม่หรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเหลี่ยมกูแล้วเพื่อนมันเหลี่ยมกูแล้ว
เริ่มไปไหน
เฮ้ยอย่าปาของดิเฮีย
ไอ้หลอนเว้ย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 
ทำอะไรอ่ะ โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยลูกค้าไอสัตว์
โดนกูไงโดนกูไงไอ้เหี้ยกระจอกว่ะ
ไม่มึงจะวิ่งทำไมมึงจะวิ่งเพื่อ
แล้วกูพาเวียนเทียนไงแล้วกูพาเวียนเทียนไงไอ้เหี้ยเวียนเทียนปะล่ะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย skill โกงเกินบวก10อ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ฮิวโก้โดนว่ะ
โกงอ่ะทุกคนแม่งขี้โกงเกินนะครับ ดูครับ ZM Summer ยังไม่ค่อยจะไหวกับผมเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว
โอ้โหดูแล้ว combo ไงแล้ว combo คอมจอยแล้ว combo คอมจอยแล้วยกปุ๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่
นี่ไงเหี้ยโดนกูดิสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นแหละตายซะ3 ดอกไป เออจบ
ไอ้หมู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 
อะไร
ไอ้หมูไอ้หมูจะขว้างอะไรอ่ะ
กูไม่ได้คว้า
เฮ้ยทำไมมันชุดเดียวตายอ่ะไอ้เหี้ยโกงเกิน skill บวก10อ่ะ
โกงวะโกงวะบวก10อ่ะ
โกงโกงโกงไอ้เหี้ยโกงเกินห้องถอดของก็ไม่ถอดใช้ skill บวก10อีกดูดิคนเราอ่ะ
ไม่ถอดที่อะไรกูถอดไอ้สัตว์
ดูดิ skill บวก10อ่ะทุกคน
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ZM
โอ้ยเอ้ยมันยับไป
แก้มือแก้มือฮิวโก้แก้มือแก้มือ
ฟัง ไว้นะครับฟังไว้นะครับ ZM Summer นะ ZM Summer นะครับเด็กๆน้องๆหนูๆที่ใครที่ดูZone4อยู่ก็ดูไว้นะครับ
แก้มือ <laughs>
ในคลิปนะ ใครดูไว้นะครับว่ามันเหลี่ยมกับผมแค่ไหน ZM Summer นะจำชื่อมันไว้นะครับอยู่ C5 นะถ้าใครจะซื้อ M ไม่ต้องไปซื้อกับมันนะครับ
เอาเฮียเฮียเฮีย
แก้มือแก้มือฮิวโก้
แก้มือดิฮิวโก้รออ่ะ
มาดิแก้มือดิเอามาดิมาดิ
เฮ้ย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 เน็ตไม่ดีว่ะไอ้เหี้ยเน็ตไม่ดีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิกอ้างเลิกอ้างกดอีกตาอีกตาไปอีกตาโอ้เฮียกระจอกว่ะ
เฮ้ย เอา เอาตัวอ้วนดิเอาตัวอ้วนมาดิตัวอ้วนอ่ะ
เฮ้ย มันออกแล้วมันออกแล้วพอแล้ว
อะไรวะศึกสายเลือดไอ้เหี้ย
มัน สู้ยังไงมันสู้พี่ไม่ได้หวะ
มันสู้พี่ไม่ได้อยู่แล้วเมื่อกี้พี่ขายของด้วยนะขนาดขายของอยู่นะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไปเล่นห้องแดงดีกว่าไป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 
ปะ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 ไอ้เหี้ยฮิวโก้ไอ้สัตว์